ร้านอาหารสไตล์ไทยรูปแบบใหม่ที่ใครหลายคนคงเคยสังเกตเห็นอยู่หลายต่อหลายแห่ง ด้วยลักษณะเฉพาะตัวที่กล่าวได้ว่านี่แหละคือร้านสีฟ้า ร้านที่เราจะพาท่านไปทำความรู้จักในวันนี้ เป็นผู้ให้บริการอาหารไทย จีนต้นตำรับสูตรราชวงศ์ นับตั้งแต่สาขาแรกบนถนนราชวงศ์ และก็เปิดให้บริการเรื่อยมาจนมีสาขามากมายในปัจจุบัน คำว่าสีฟ้านั้นนะคะ คือชื่อร้านที่ได้มาด้วยความบังเอิญค่ะ ในยุคแรกของการบุกเบิกกิจการร้านอาหารแห่งนี้ เดิมทีร้านนี้ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะคะ แต่ได้ชื่อว่าสีฟ้าเนี่ยก็เพราะว่ามาจากบรรยากาศภายในร้านที่ตั้งอยู่แถวราชวงศ์นั่นเองค่ะ เพราะร้านเนี่ยตกแต่งด้วยสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ เหล่าลูกค้าขาประจำทั้งหลาย จึงแนะนำให้เจ้าของร้านลองตั้งชื่อร้านว่าสีฟ้า และก็ทำให้ชื่อนี้เนี่ยใช้กันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
คำว่าสีฟ้าเนี่ย โดยเริ่มแรกเนี่ยเป็นคำที่ลูกค้าเรียกกัน เนื่องจากว่าตั้งแต่ร้านสมัยราชวงศ์เนี่ยเราเราไม่เคยมีชื่อร้านมาก่อน เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบเราเป็นเหมือนร้านข้างถนนอะไรประมาณนี้ ลูกค้าก็ติดปากเนื่องด้วยบรรยากาศภายในร้านเป็นสีฟ้าโคมไฟเป็นสีฟ้าบรรยากาศโดยภาพรวมออกเป็นสีโทนฟ้าฟ้าลูกค้าก็เลยเรียกว่าร้านสีฟ้าพอถึงเวลาต้องจดทะเบียนร้านปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกอ่ะ คุณพ่อก็เลยบอกว่างั้นใช้ชื่อสีฟ้าเลยแล้วกัน แล้วก็เลยได้สโลแกนมาว่าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวหลังจากนั้นต่อมาอย่างนี้ครับ
ภายในร้านนะคะจะดูโล่งโปร่งสบาย การตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นแบบร่วมสมัย แต่ก็ยังคงกลิ่นอายนะคะย้อนยุคไว้ให้เราเนี่ยได้จำลองบรรยากาศในอดีต ยิ่งมองดูโคมไฟแบบจีนที่ห้อยระย้า ตัดรับกับผนังสีขาวที่มีภาพเก่าๆบอกเล่าเรื่องราว เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ ก็สามารถแบ่งปันรอยยิ้มของเหล่าลูกค้าได้มากแล้วล่ะค่ะ
สีฟ้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยคุณปู่ครับก็เริ่มแรกร้านแรกเนี่ยอยู่ที่ ถนนราชวงศ์ตรงหัวมุมตอกสำเพ็งพอดีครับ แล้วก็คุณปู่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ทำร้านไอติมเล็กๆแล้วก็ขายไอติมกับเครื่องดื่มก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มค่อยๆมีเมนูอาหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากบะหมี่แห้งเป็นข้าวหน้าเป็ดเป็นอาหารกับข้าวจนกระทั่งอาหารกับข้าวจานใหญ่อาหารเหลาประมาณนี้ ปูผัดผงกะหรี่ปลานึ่งอะไรประเภทอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีขายผลไม้เนื่องจากว่าคุณย่าเนี่ยเป็นแม่ค้าขายผลไม้มาก่อน ก็เลยมีขายทั้งผลไม้อาหารพอหลังจากที่ รายการอาหารเริ่มครบมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่ม ขยายไปสาขาที่สองคือที่หลังวังบุรพาสาเหตุที่ไปที่วังบุรพาเนี่ยเนื่องจากว่า เป็นเหมือนกับศูนย์การค้าใหม่ในสมัยนั้นประมาณเจ็ดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ สีฟ้าเนี่ยก็เริ่มขยายตัวหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็คือราชวงศ์ วังบุรพาแล้วก็ที่สยามสแควร์สีฟ้าเนี่ยเริ่มแรกตั้งแต่สมัยราชวงศ์เนี่ยรายการอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรายการที่ร้านอื่นๆมาตั้งอยู่รอบๆร้านเราแล้วก็เข้ามาขายในร้านเรา ถ้าบรรยากาศนึกถึงในปัจจุบันถ้ายังคงเห็นอยู่นะครับก็อาจจะมีแถวสะพานเหลือง หรือว่าที่หัวหินจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันคือขายน้ำเป็นหลักแล้วก็มีรถเข็นเจ้าอื่นๆมาวางอยู่รอบๆร้าน คราวนี้พอถึงเวลาเราย้ายสาขาไปสาขาใหม่ อืม ก็บางเจ้าก็ไม่ยอมตามไปบางเจ้าก็บอกว่าโอเคฉันแค่สาขาเดียวพอแล้วอะไรเงี้ยเราก็เริ่มที่จะพัฒนาทำเอง เริ่มจากสาขาหนึ่งเป็นสองสาขาเป็นสามสาขาพอเริ่มสาขาเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสีฟ้าก็เลยเริ่ม ผลิตวัตถุดิบต่างๆเองบางรายการก็ยังรับจากเจ้าเดิมที่ขายอยู่ใน ที่สาขาราชวงศ์บ้างบางรายการก็ยังรับอยู่ที่จากเยาวราชบ้าง จนกระทั่งพอถึงจุดจุดหนึ่งที่ร้านเริ่มใหญ่จนขนาดที่ว่า ผู้ผลิตเหล่านี้ไม่สามารถที่จะผลิตได้บางรายการเราก็ผลิตเองเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นลูกชิ้นปลาบะหมี่แห้ง เป็ดย่างหมูแดงอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยสีฟ้าก็เริ่มผลิตสินค้าเหล่านั้นเองมากขึ้น
อาหารจานแรกนะคะที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คืออีหมี่ ความเป็นมาของเมนูนี้เนี่ยยาวนานพอๆกับอายุของร้านเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าขายกันมาตั้งแต่สาขาแรกที่ราชวงศ์ ลูกค้าเนี่ยต่างติดอกติดใจจึงยังทำเป็นหลักมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ความพิเศษเนี่ยก็อยู่ตรงที่เส้นหมี่ไข่เนี่ยที่ทางร้านทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก อีหมี่สีฟ้านั้นเป็นที่รู้จักกันดีของลูกค้าขาประจำค่ะ ด้วยเป็นเมนูที่ขายกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งร้านก็ว่าได้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณกรณ์เจ้าของร้านรุ่นที่สามเนี่ยได้กรุณาบอกเคล็ดลับกับทางรายการค่ะ
พลิกตำนานร้าน
เริ่มด้วยส่วนประกอบที่มีตั้งแต่เส้นหมี่ที่ทางร้านทำขึ้นเอง แฮมอย่างดี เนื้อไก่ลวกยีเป็นฝอย กุ้ยช่ายขาว เครื่องปรุงเนี่ยก็ง่ายๆค่ะ เช่นน้ำปลา น้ำตาล และก็ซีอิ๊ว ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยนำเส้นหมี่ไปทอดในน้ำมันร้อน พอเหลืองกรอบจึงนำขึ้นมาพักไว้ จากนั้นค่ะก็เติมน้ำซุปปรุงรสอีกนิดหน่อย และก็นำไปใส่หม้อดินอบ พร้อมกับวัตถุดิบอื่นๆ และที่ต้องเสิร์ฟในหม้อดินนั้นก็เพราะว่าสามารถเก็บความร้อนไว้ได้นานค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้อีหมี่หน้าตาน่าทาน ยิ่งทานคู่กับซอสเปรี้ยวด้วยแล้ว รสชาติดีอย่าบอกใครเชียวค่ะ
คนในยุคสมัยนั้นเนี่ยจะมีแหล่งกินอยู่หลายๆแหล่งนะครับแล้วก็บนถนนราชวงศ์เนี่ยเป็นแหล่งรับประทานอาหารแหล่งหนึ่งของ ของผู้ใหญ่หรือคน คนที่ออกมาเที่ยวกลางคืนหรือว่าคนที่ออกมาหาแหล่งรับประทานอาหารสมัยนั้นเนื่องจากว่าเมืองยังเล็กอยู่เอ่อแล้วก็ไม่มีที่สถานที่มากนัก ก็จะคล้ายๆกับที่บางคนเรียกเวิ้งนครเกษมหรือว่าบางคนเรียก ทองหล่อหรือว่าอะไรในปัจจุบันนี้ราชวงศ์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็ร้านสีฟ้าก็เป็นร้านหนึ่งที่ที่ตั้งอยู่บนถนนราชวงศ์สมัยนั้นก็มีร้านอื่นๆอีกครับอย่างเช่นอาเล็กราชวงศ์ก็มาจากถนนราชวงศ์เหมือนกันเป็นร้านของเท่าแก่ชื่ออาเล็ก สีฟ้าก็เป็นร้านหนึ่งในสมัยนั้น พอถึงเวลา เราย้ายสถานที่เราก็ยังอยากที่จะ ย้อนนึกถึงในสมัยที่เราตั้งต้นร้านคนก็เลยยังเรียกว่าเป็น ร้านต้นตำรับราชวงศ์อยู่ แล้วก็เนื่องจากว่าอาหารในลักษณะสไตล์แบบนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้หาทานค่อนข้างยาก อย่างเช่นพวกบะหมี่แห้งอัศวินข้าวหน้าไก่ราชวงศ์หรือว่าอาหารรายการหลายๆรายการเนี่ย เป็นรายการที่ถ้าเป็นร้านอื่นๆก็อาจจะมีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ไม่เหมือนกันมีสูตรเฉพาะตัวของเขาที่อยู่บนถนนนั้น แล้วก็หลายๆรายการเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีที่อื่นอย่างบะหมี่แห้งอัศวินนี่คือเกิดขึ้นบนถนนนั้นแล้วก็เกิดขึ้นที่นั่นจริงๆเนื่องจากว่าบะหมี่แห้งอัศวินเนี่ยเป็นบะหมี่ที่เกิดจากจากการที่ลูกค้าสั่งหลายๆอย่างเหมือนบะหมี่รวมมิตรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตำรวจ ซึ่งสมัยนั้นเรียกกันว่าอัศวินเป็นคนชอบสั่งใส่ก้ามปูบ้างใส่หมูหวานบ้างใส่กุ้งบ้างใส่หมูแดงอะไรเงี้ยหลายๆอย่างรวมๆกันลูกค้าคนอื่นเห็นตามก็เลยเฮ้ยสั่งบ้างแล้วกัน ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าบะหมี่แห้งอัศวินเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าโอเคมันเป็นต้นตำรับที่มาจากถนนนั้นมันก็ควรจะยังได้ชื่อของถนนนั้น ติดกับตัวรายการอาหารของสีฟ้าต่อไปเรื่อยๆเราก็เรียกว่าเป็นอาหารราชวงศ์
จากความคิดที่ว่าคนไทยนั้นผูกพันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเวลาเนิ่นนาน และอยากจะหยิบยกเอาสิ่งนี้มาเสนอให้กับลูกค้าได้ลิ้มลอง เมนูบะหมี่แห้งอัศวินจึงถูกเสนอมาในวันนี้ค่ะ ฟังชื่อแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่มีที่มาที่ไปนะคะ อยู่ที่ว่าบะหมี่ชามนี้เนี่ยในสมัยก่อนเหล่าอัศวินค่ะมักจะสั่งมาทานกันเป็นประจำ ทำให้เรียกติดปากกันว่าบะหมี่อัศวินนั่นเอง หน้าตาชวนทานแบบนี้ เครื่องเขาก็เยอะใช่เล่นใช่ไหมคะ เสี่ยงจีเอ่ย กุ้งลวกตัวโตๆ ลูกชิ้นกุ้ง เกี๊ยวปลา ไก่หมัก แล้วก็หมูแดงค่ะ เส้นที่ใช้เนี่ยก็คัดมาอย่างดี เพื่อให้ได้อรรถรสในการทาน ที่ว่าดีนั้นทางร้านเนี่ยบอกว่าทำมาจากไข่ล้วนๆนะคะ สีสันเนี่ยจึงสวยงามและก็รสชาติแตกต่างจากที่อื่นค่ะ และด้วยความที่เส้นเนี่ยทำมาจากไข่นี่เองค่ะ จึงทำให้ชามนี้เนี่ยต้องทานแบบแห้ง เนื่องจากเส้นไข่เนี่ยจะอืดเร็ว ทานแบบน้ำเราก็จะไม่ได้รสชาติแท้ๆค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ความใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างนี้นี่เอง ทำให้ลูกค้าเนี่ยต่างติดอกติดใจกันมานักต่อนักแล้วค่ะ
พลิกตำนานร้านดัง
เป็นเรื่องที่เรียกว่าค่อนข้างยากที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่สีฟ้าเนี่ยตั้งใจมากที่สุดคือเราตั้งใจที่จะพยายามทำให้อาหารในยุคสมัยนั้นเนี่ยยังคงรสชาติแบบนั้นอยู่ โดยหลักปัจจุบันนี้ก็คือต้องอาศัยคนที่เคยอยู่ในยุคสมัยนั้น บอกว่าอาหารจานนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมเอ่อเป็นแบบนี้หรือเปล่ารสชาติเป็นแบบนั้นไหมแต่โดยลึกๆหลังจากเอ่อเหมือนภาพเบื้องหลังของรายการอาหารที่รสชาติเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือเราก็พยายามที่พัฒนาไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการผลิต การเปรียบเทียบรสชาติการมีแผนก อาร์ ดี ที่คอยศึกษา วัตถุดิบในแต่ละชนิดเพื่อที่จะผลิตออกมาเองแล้วก็เขียนเป็นสูตรขึ้นมาในรูปแบบของสีฟ้าเอง
เกี๊ยวกรอบอาหารทานเล่นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูเก่าแก่คู่กับร้านค่ะ ได้ลองทานกันแบบร้อนๆ รับรองค่ะติดใจ ด้วยแผ่นแป้งเนี่ยที่มีส่วนผสมของไข่เป็นส่วนใหญ่ ทำให้ตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มเป็นพิเศษ เมื่อนำไปห่อคู่กับหมูบด แล้วก็ทอดด้วยน้ำมันร้อนๆ นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันสักหน่อย จัดใส่จานทานกับน้ำจิ้มรสดี จัดจานรองท้องก็จะทำให้ทานได้หลายตัวจนอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ ราดหน้าปลากระพง เริ่มจากนำเส้นใหญ่ไปผัดให้สุก นำขึ้นมาพักไว้ในหม้อดินที่เตรียมไว้ แล้วก็หันไปทำน้ำราดค่ะ ด้วยการนำกระเทียมไปผัดให้เหลือง ตามด้วยเนื้อปลากระพงสด ที่ทางร้านเนี่ยรับประกันความอร่อย ปรุงรสอีกสักหน่อยนะคะ ด้วยเครื่องปรุง เพื่อให้ได้รสชาติแล้วก็สีสันตามต้องการ และสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้ค่ะ ก็นำไปราดลงในหม้อดิน ยกไปตั้งไฟต่อเพื่อให้ได้เป็นไปตามสูตรของทางร้าน เมื่อเปิดฝาออกก็จะพบกับควันและก็ความร้อน รวมไปถึงกลิ่นของความอร่อย ที่ทำให้ชวนทานได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
อาหารในสมัยนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะกว่าสมัยนี้ ธุรกิจร้านอาหารสมัยนั้นควรไปเพื่อไปทานอาหารจริงๆ บรรยากาศเป็นส่วนประกอบที่น้อยมาก เพราะอย่างสีฟ้าโด่งดังมาได้จากอาหารอย่างเดียว บรรยากาศภาพรวมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเหมือนอย่างที่เรียนตอนแรกคือเราเป็นเหมือนร้านข้างถนนร้านหนึ่งนะครับ คนก็จะมาเพื่อที่แสวงหาอาหารที่ที่ดี แล้วก็วัตถุดิบที่ดี แต่ในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยบรรยากาศร้านอาหาร การตกแต่งภายในหรือว่าความสนุกสนานในการรับประทาน หรือว่าเสียงเพลงหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆ เริ่มมีบทบาทเข้ามาแทนที่อาหารมากขึ้น แล้วก็คู่แข่งร้านอาหารในประเทศไทย ในเมืองไทยเรียกว่าอาหารในเมืองไทยเริ่มเริ่มหลากหลายมากขึ้น มีอาหารญี่ปุ่นเข้ามา มีอาหารชาติอื่นๆเข้ามา แล้วก็คนเริ่มสนใจในอาหารเพิ่มมากขึ้น การแข่งขันก็เลยเริ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความแตกต่างมีมากไหมผมตอบได้เลยว่ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
ข้าวหน้าไก่ หากใครมาแล้วไม่ลองทานคงอดเสียดายกันแน่ค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยชื่อเสียงโด่งดัง ขนาดที่แทบทุกโต๊ะเนี่ยจะต้องสั่งทานกันเลยนะคะ ด้วยความอร่อยอยู่แทบทุกองค์ประกอบ ไล่กันมาตั้งแต่ข้าวที่ใช้แล้วก็น้ำราดรสชาติเข้มข้น ที่เต็มไปด้วยเนื้อไก่ล้วนๆ ยิ่งทานคู่กับไข่ดาวแล้วแล้วก็ วันหน้าวันหลังมารับรองนะคะว่าต้องสั่งย้ำกันอีกรอบแน่นอนค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับ ผมว่า ลูกค้าสำคัญ แล้วก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง คือถ้าลูกค้าได้ทานของอร่อย แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ได้ทาน ผมว่านั่นเป็นจุดที่ที่น่าจะจะดีที่สุดสำหรับ คนทำธุรกิจร้านอาหาร โดยเฉพาะครอบครัวสีฟ้า ครอบครัวสีฟ้าเป็นครอบครัวที่เป็นห่วงเรื่อง เรื่องเรื่องว่าลูกค้าชอบหรือเปล่า อยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้ลูกค้าชอบในสิ่งที่ที่เราเป็นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอาหารเรียกอาหารที่ลูกค้าชอบเป็นเป็นเป็นเรียกว่าหัวใจหลักสำหรับครอบครัวสีฟ้ามากกว่า
ความอร่อยของร้านสีฟ้านี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงข้าวที่ทางรายการนำเสนอไปเท่านั้นนะคะ ขนมอบกรอบของที่นี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อ แถมก็มีให้เลือกกันอย่างมากมาย และตามคำบอกเล่าทำให้เรารู้ว่า ร้านสีฟ้าเนี่ยเริ่มทำเบเกอรี่มานานกว่า สิบเจ็ด ปีค่ะ ในยุคที่เบเกอรี่สไตล์ยุโรปเนี่ยยังไม่โด่งดังเลยนะคะ ส่วนเบเกอรี่หน้าตาน่าทานเนี่ยก็มีทั้งเมอแรงพิทาชิโอ ไวท์เมอแรง ขนมปังขาไก่กระเทียม คุกกี้รสชาติต่างๆ แล้วก็แยมผลไม้ค่ะ บรรจุภัณฑ์ของสีฟ้าเนี่ยก็สวยน่ารัก เหมาะแก่การนำไปเป็นของฝากด้วยนะคะ และของทานเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ทางร้านเนี่ยภูมิใจเสนอแก่นักชิมก็คือ ไอศครีมโฮมเมดรสชาติต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ และที่แปลกแตกต่างออกไปเนี่ยก็คงจะเป็นไอศครีมที่ทำจากผลไม้แท้ๆอย่าง ไอศครีมโยเกิร์ตมะม่วง ไอศครีมทุเรียน เมื่อทานเข้าไปแล้วท่านก็จะพบกับรสชาติของผลไม้แบบไทยๆ หาทานกันไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ
ผมเชื่อว่าเหตุผลที่สีฟ้าสามารถอยู่รอดในในธุรกิจร้านอาหารในปัจจุบันนี้ได้เนี่ยก็คือเป็นเพราะลูกค้าในยุคคุณปู่ พาลูกหลานมาทาน พอลูกๆโตขึ้นมีมีหลานมีลูกลูกมีหลานของคุณปู่หรือว่ามีลูกของเขาเขาก็จะพาลูกเขามาทานอีก แล้วก็สีฟ้าก็ยังคงความเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ อดีตไม่รู้กี่สิบปีที่แล้วเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศยังคง ใกล้เคียงกับที่สมัยคุณปู่มาทานพอเวลาคุณปู่มาทานพร้อมกับคุณลูกแล้วก็คุณหลาน ก็จะเกิดบรรยากาศที่ที่อบอุ่นในแบบของสีฟ้าแล้วก็ลูกค้ารุ่นหลังๆหลายๆท่านก็เป็นลูกค้าที่ได้รับการ พามาจากรุ่นคุณปู่ด้วยเหมือนกัน
ความใส่ใจในรายละเอียดการทำอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านสีฟ้ายืนหยัดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ไล่กันมาตั้งแต่คัดสรรวัตถุดิบในการปรุง แล้วก็ไปเรื่อยจนถึงการเลือกใช้เครื่องปรุงที่ได้คุณภาพ เพื่อที่จะรักษารสชาติให้ได้ตามสูตรดั้งเดิมค่ะ
มีอยู่คำหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่สีฟ้าก็ใช้มาตลอดเวลาคือ คืออย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว คำคำนี้เป็นคำที่ ที่ก่อนเชื่อว่าเป็นคำที่ผลักดันทำให้สีฟ้าอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่คุณหิวแล้วคุณอยากได้ สิ่งที่ดีให้กับตัวคุณแล้วก็สิ่งที่ สามารถทำให้คุณมีความสุขได้เนี่ยคุณก็อย่าลืมสีฟ้าแล้วกัน
และสิ่งเหล่านี้นี่เองค่ะ คือความเป็นตำนานที่ยังคอยให้บริการความอร่อยแก่ทุกท่านต่อไปค่ะ หากอยากลองชิมอาหารที่ทางรายการพลิกตำนานร้านดังเสนอไปแล้วนั้น ว่ารสชาติดีเยี่ยมเพียงใด ร้านสีฟ้าก็มีสาขาไว้บริการมากมายค่ะ เช่นสาขาสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ ธนิยะเป็นต้นค่ะ อย่าลืมนะคะ สีฟ้าเวลาหิว
ถ้าทุกคนพูดถึงสีฟ้าในปัจจุบันนี้หลายคนก็จะพูดถึงสีฟ้าสยาม ว่าสีฟ้าสยามเปรียบเสมือนเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดของของเราละ แต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะทำให้ร้านอื่นๆของสีฟ้าเนี่ยเป็น ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนกันถ้าถามว่าเป็น flagship store ไหม สีฟ้าสยามเป็นเป็นเป็นเหมือนไฮไลท์ของสีฟ้าครับแต่ว่าร้านอื่นๆของสีฟ้าก็เป็นมีความสำคัญเท่าๆกันสาขาศิริราชนะครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่สีฟ้าได้มีโอกาสอยู่ริมน้ำครับแล้วก็ผมว่าเป็นครั้งแรกที่สีฟ้าได้มีโอกาสอยู่ในบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับสมัยราชวงศ์มากๆแล้วก็เป็นสาขาที่เราทุกคนเรียกว่า happy ที่ที่ได้ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็อยากจะให้ใครที่ สัมผัสบรรยากาศ ของสีฟ้าในลักษณะที่ใกล้เคียงกับในยุคสมัยราชวงศ์ผมว่าร้านนี้น่าจะเป็นคำตอบได้ครับเพราะสามารถที่จะรู้สึกได้ตั้งแต่ทางเข้ามาบรรยากาศของคน บรรยากาศของริมน้ำบรรยากาศของบ้านช่องที่อยู่ละแวกนี้ กับอาหาร เก่าพอๆกันครับเข้ากันดีมากๆใช่ใช่
สำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า พร้อมกับร้านดังในตำนาน ที่จะทำให้ท่านผู้ชมไม่ผิดหวัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่างแรกต้องขอบคุณลูกค้าก่อนครับว่า ลูกค้าหลายๆท่านเป็นแฟนสีฟ้าตั้งแต่วัยหนุ่มจนกระทั่ง วัยวัยผู้ใหญ่จนกระทั่งพาลูกหลานมาทานเรียกว่าสีฟ้าอยู่ได้เพราะลูกค้าแล้วก็สีฟ้าก็ยังอยากที่จะทำให้ลูกค้า happy หรือว่ามีความสุขกับการที่เข้ามารับประทานอาหารของสีฟ้าแล้วก็มีความสุขกลับไปได้รับในสิ่งที่เขาคาดหวังอย่างที่เป็นอย่างนั้น ฉะนั้น จะเรียกว่าเรียกว่าขอบคุณลูกค้ามากๆแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของสีฟ้าเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศหรือความตั้งใจของที่คน ของสีฟ้าเนี่ยพยายามที่จะมอบให้ แล้วก็ ผมอยากจะให้ลูกค้ามั่นใจว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามสีฟ้าก็ยังจะคงรสชาติแล้วก็มาตรฐาน ของอาหารแบบสูตรต้นตำรับตั้งแต่สมัยราชวงศ์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้
พลิกตำนานร้านดัง พลิกตำนานร้านดัง